วันนี้ครบกำหนดถอดแม็กแล้วนะครับ วันนี้น้องตองนะครับ มารับบริการถอดแม็กนะครับ เราก็เลยขออนุญาตน้องตองมาสัมภาษณ์นะครับ แชร์ประสบการณ์นิดนึง หลังจากที่เสริมหน้าผากกับทาง Banana Clinic ไปนะครับ ก็อันนี้เราให้ดูรูปก่อนรับบริการกันเลยนะครับ ก่อนและหลังรับบริการทันทีนะครับ ก็ ก่อนมารับบริการเนี่ยเอ่อด้วยสรีระหน้าผากเนี่ยเป็นคนที่หน้าผากแคบนะครับ แล้วก็ต้องการความหวานขึ้นนะครับ แล้วก็อยากได้ให้โหนกคิ้วที่มัน เอ่อรับกับตัวหน้าผากนะครับ เพราะไม่งั้นมันก็จะดูหน้าเป็นโครงผู้ชายเนาะ
อืม
อ่าอันนี้ก็เลยถอดมาถอดแม็กนะครับ ก็เดี๋ยวสัมภาษณ์กันตัวเป็นๆเลยนะครับ เพราะวันนี้สวยแล้วนะครับน้องตอง <laughs> จ้าโอเคสวัสดีครับจ้าวันนี้ครบกำหนดอ่าถอดแม็กเนาะ
สวัสดีค่ะ ใช่ค่ะ
อันนี้เดินทางมาจากไหนครับ
อ่าเดินทางมาจากอ่า หมายถึงว่า
เพิ่งบินกลับมาจากที่ไหน
<laughs> อ๋อจากฝรั่งเศสค่ะ
อ่ามาจากฝรั่งเศสเนาะแล้วก็มาทำหน้าผากกับเรา
ใช่ค่ะ
แล้วก็
ใช่ค่ะ
พักฟื้นไป เจ็ดถึงสิบวัน
ใช่
นะครับ ถึงจะเริ่มไปเที่ยวได้แล้วเนาะ
ใช่ค่ะ
อ่าก็นี่ก็เพิ่งกลับมาจากภูเก็ตนะครับ ก็เลยมาถอดแม็กกับเรานะครับอ่า
ใช่
งานงานเสริมหน้าผากนี่ชิลไหมเนี่ยเห็นเที่ยวทำเสร็จก็เที่ยวเลย
เจ็บแค่วันแรกค่ะวันสองวันสองวันแรกอะ ตอนที่ทำอะเจ็บมากแต่ว่าแต่ว่าหลังทำก็คือปกติแต่พอคืนคืนวันที่สองก็คือรู้สึกปวดปวดหัวนิดนึง
อืม
ก็คือเพราะว่าไม่ได้กินยาอ่า
แก้ปวด
ยาอะไรยาแก้ปวดเออก็เลยกินยาแก้ปวดสองเม็ดแล้วก็แค่นั้นกินยาแก้ปวดรอบเดียวสองเม็ดแค่นั้นแล้วก็หลังจากนั้นก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยไม่ได้ปวดหัวไม่ได้
อืม
ไม่ได้เจ็บแผลอะไรเลยไม่มีไม่มีเจ็บแผล
มีเอฟเฟกต์อะไรเนาะ แต่ก็รัดผ้าแล้วก็ประคบเย็นตามที่คลินิกแนะนำนะครับ
รัดผ้าตลอด ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อ่าก็อาการเจ็บก็เป็นบางท่านนะครับ เราจริงๆตอนระหว่างหลังทำเราก็จะให้ฉีดยาเข้าเส้นอย่างดีให้อยู่แล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นยาฆ่าเชื้อหรือยาแก้ปวดนะครับ
อืม
ก็เอ่อหลังจากที่วันนี้ถอดแม็กแล้วรู้สึกเป็นไงบ้างครับหน้าผากที่เราเคยมีปัญหารู้สึกเป็นไงบ้างดีขึ้นไหม
เรารู้สึกชอบค่ะชอบ
อืม
ชอบรู้สึกว่ามัน
หวานขึ้นเด็กขึ้นใช่ไหม
ใช่มันไม่มันไม่มันไม่เวอร์มันไม่เราเหมือนเอาเราอาจจะอยากได้แบบ มันก็ยังเห็นโหนกคิ้วอยู่นิดนึง
อ่า
อ่ะอ่ะจริงๆก็ยังเห็นโหนกคิ้วอยู่นิดนึง
ได้ครับอ่า อ่า
เออ ถามว่าชอบไหมชอบค่ะมันมันดูเป็นเป็นธรรมชาติดีมันไม่ได้ดูเหมือน
อืม
มันทำมาเออเพราะว่าเราเราด้วยคุณหมอก็เลือกไซส์ที่เป็นธรรมชาติให้เราก็บอกว่าเออเราอยากได้แบบนี้ไม่เอาแบบไม่เอาเยอะ
อ่า อ่า
ไม่เอาเยอะเกินไปอ่ะหมอก็จัดให้ไซส์
อ่า
M
อ่าครับ
ก็ก็แบบนี้ค่ะ
ก็ได้ได้ใช้ตามความต้องการที่เราปรึกษาคุณหมอเนาะเพราะไม่อยากให้ดูนูนเกินไปเดี๋ยว
ใช่ค่ะใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แฟนรู้
อ่ะ
จะดูเวอร์ไปนิดหนึ่ง
<laughs> มันจะดูเวอร์ไปค่ะมัน
เราอยากได้แบบหวานๆมีโครงเดิมไว้อ่าใช่ครับก็
มันจะดูไม่ปกติเออใช่ค่ะใช่เอาเอาแบบปกติ
ได้แล้วก็เอ่อสอบถามนิดนึงครับแล้วเรื่องที่เราตัดสินใจมาเลือกที่
อืม
Banana Clinic เพราะว่า สิ่งสำคัญสุดเลยก็คือเรื่องของราคาหรือว่าเรื่องของฝีมือคุณหมอ
อ่ะรา ราคา
มีปัญหากับเราไหม
ไม่มีนะเพราะว่าไม่คือดูก็ดูก็ดูมาแป๊บๆหนึ่งดูมาสักพักหนึ่งดูมาพักใหญ่เลยแหละตอนที่อยู่ต่างประเทศอะนะตอนที่ฝรั่งเศสดูรีวิวจากจากกลุ่มที่เหมือนกลุ่มที่เขาแบบชอบศัลยกรรมกันน่ะเออกลุ่มมันจะมีกลุ่มศัลยกรรมที่เขาคุยกันนะเนาะว่าว่าทำที่ไหนดีทำราคาเท่าไหร่ทำมานี่ยังไงยังไง
อืม ดูรีวิว อ่า จ้ะ ที่ไหน อืม
เออก็ดูไป ก็เห็นที่อื่นเขาก็ทำราคาเอ่อราคาเก้าพันเก้าพันห้า
อืม อืม
หรือว่าราคาก็สูงไปเลยหรือว่าต่ำไปเลยอย่างเงี้ย
อืม
เออแล้วถ้าราราคาต่ำไปเลยเรา คือเรากลัว
อ่า
คือเราไม่มั่นใจในราคา
ใช่ถูกไปก็น่ากลัว
<laughs> ถูกไปก็น่ากลัวไงเออ
แพงไปก็
แพงไปก็เอ้ยแพงไปหรือเปล่าวะเออประมาณเนี้ยเออแล้วพอมาเจอร้านมันราคากลางๆด้วยเออแล้วก็ไม่
<laughs>
ไม่ค่อยเหมือนไม่มีตัวแทนเขามารีวิวอ่ะไม่มีตัวแทนเขาอยู่ในกลุ่มอ่ะ
ไม่ใช่เซลล์ไม่ใช่หน้าม้านะ
เออไม่ได้ไม่มีเซลล์ไม่มีหน้าม้ามารีวิวใน ในในเพจอ่ะ
อ่า
เออก็เลยแบบว่าเฮ้ยหรือว่าเขา จะไอ้นี่วะหรือว่าเขาดีวะทำไมแบบทำไมไม่ค่อยเหมือนแบบไม่ค่อยมาแย่งลูกค้ากับคลินิกอื่น
อ่า
เออ หรือว่าเออเราก็เลย เอาลองมาดูลองมากับที่นี่ดู
อ่า อ่าแล้วมาเจอคุณหมอรู้สึกไงบ้างครับรู้สึกเกรงไหมคุณหมอกล้วย อ่ารูปที่อยู่ข้างหลังนี่คือคุณหมอกล้วยนะครับ
อืม ก็
<laughs> จ้ะ
ไม่ไม่ไม่ค่ะรู้สึก รู้สึกเฉยๆนะเฉยๆเฉยๆไม่ได้มีแบบว่ากรอบอะไร
อ่า ใช่ไหมเพราะจริงๆเป็นเป็นศัลยกรรมครั้งแรกของเราด้วยนะบนใบหน้าใช่ไหมครับปกติก็เป็นคนที่ชอบโครงหน้าของตัวเองอยู่แล้วนะครับ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ ชอบชอบอยู่แล้วชอบอยู่แล้วแต่นี่มัน
อ่าแต่ ที่เลือกเป็นหน้าผากเป็นอย่างแรกในหน้านี่เพราะว่า
คือยังไงอะ เออที่เรียกอย่างอย่างแรกคืออะไรคือจริงๆอะอยากทำปีกจมูกมากนะ
อืม
ตอนนั้นนะแล้วก็เหมือนไปปรึกษาคนที่คนที่ใช้ชีวิตประจำวันเขาบอกว่าเอ้ยก็โอเคแล้วก็นู่นนี่นั่นแล้ว เออแต่ แต่หน้าผากเนี่ยที่ทำเพราะว่าวันนั้นน่ะเหมือนถ่ายคลิปวิดีโอตัวเองแล้วแล้วหันหน้ามาอย่างเงี้ยคือแล้วหันข้างไปอย่างเงี้ยคือแล้วมันดูแบบ คือดูไม่เนียนนีอ่ะ
อ่า
คือมันไม่เนียนนีอ่ะคือคือถ้าถ่ายหน้าตรงอ่ะโอเค
อ่า
ถ้าถ่ายหน้าตรงอ่ะเราเราโอเคแต่ว่าพอหันข้างปุ๊บหันนั่นหันนี่ปุ๊บมันเห็นโหนกคิ้วแล้วมัน
อืม
มันดูไม่สวย
อ่าเราเราเลยเลือกที่จะมาทำหน้าผากกับทาง
ก็เลยทำ ใช่เพราะว่ามันคิดว่าคิดว่า เราคิดว่าหน้าผากสำคัญที่สุดเพราะว่าจมูกหรือว่าตาหรือว่าอะไรปากเนี้ย
เราพอใจของเราอยู่แล้ว
เราพอใจมากแล้ว
อืมก็เดี๋ยวให้ดู หน้าที่เรารู้สึกว่ากังวลนะครับอีกรอบหนึ่งนะครับกังวลก็คืออันนี้คือรูปก่อนมารับบริการนะครับก็ทำให้เราตัดสินใจมาเสริมหน้าผากนะครับเดี๋ยวมาดูมุมเดียวกันดีกว่านะครับหลังจากที่
ใช่ใช่
อ่าอันนี้คือ ก็นะครับมุมที่ปัญหาของเราหายไปแล้วนะครับก็อาจจะมีหลงเหลือนิดหน่อยนะครับเนื่องจากซิลิโคนที่เราเลือกนะครับตามความต้องการของเราเนี่ยมันก็จะ
อือฮึ
ได้ประมาณนี้นะครับ แต่ถ้าอยากได้นูนกว่านี้ก็อาจจะต้องมา
มามาแก้อีกรอบหนึ่ง
แก้เอาไว้สักสองสามปีนะเอาไว้เผื่ออันนี้แต่จริงๆซิลิโคนเป็นสิ่งที่ร่างกายรับได้อยู่แล้วนะครับก็คือสามารถอยู่กับเราได้ตลอดชีวิตนะครับ
<laughs> พอแล้วค่ะ พอแล้ว พอแล้วพอแล้ว โอเค
แล้วถ้าเราดูแลดีๆ ไม่ไปฉีดสารอะไรเพิ่มเติมนะครับ จะไม่มีปัญหาตามมาแน่นอนนะครับ
อืม
แล้วก็วันนี้ก็มา ถอดแม็กนะครับ จริงๆนี้เราเราไว้แสกกลางเนาะแต่เท่าที่เห็นเนี่ยคือคุณหมอก็จะเปิดแผลที่ซ่อนอยู่ไม่ใช่บริเวณแสกผมอยู่แล้ว
ใช่ค่ะ
ดังนั้นไม่มีปัญหาแน่นอน แล้วส่วนใหญ่งานของทางคลินิกเราเนี่ยก็จะ ไม่มีรอยแผลเป็น
อืม
ไม่ผมสามารถขึ้นได้ปกตินะครับ ก็ถ้าสำหรับคนที่กำลังมองหาที่รับบริการเสริมหน้าผากก็อยากให้พิจารณาส่วนนี้ด้วยนะครับ เพราะมันเป็นระยะยาว เพราะบางที่ที่เขามาแก้กับเราก็เห็นว่าระยะห่างบริเวณที่เขาเปิดแผลเนี่ย
อืม
เป็นบางท่านก็เป็นแนวตามขวางเลย
ใช่ใช่ค่ะ
ซึ่งแสกซ้ายแสกขวาก็เจอนะครับและยิ่งถ้าเป็นแผลเป็นที่มีขนาดใหญ่เนี่ยยิ่งผมไม่ขึ้นด้วยเนี่ยอาจจะทำให้เป็นปัญหาตลอดชีวิตเลยนะครับแล้วก็อาจจะต้องไปสักผมสักสัก
ใช่ใช่ อืม อืม
สัก สักคิ้วเพิ่มเอ้ยสักผมเพิ่มนะครับ
อ๋อ
เพื่อลดรอยแผลเป็นไม่ให้เห็นตำแหน่งนั้น นะครับ แต่ของเราเนี่ยค่อนข้างที่จะมั่นใจนะครับ
อ๋อ
ว่างานของเราค่อนข้างโอเคเนาะ
อ๋อ
โอเค ก็ฝากไลค์ฝากแชร์ด้วยนะครับ ตอนนี้โปรโมชั่นของทางคลินิกเฉพาะเดือนมกราคมนะครับ งานเสริมใหม่อยู่ที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาทนะครับ แล้วก็ งานแก้นะครับ ก็จะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มเฉพาะเดือนนี้ สามพัน บาทนะครับ เดี๋ยวเดือนหน้าอาจจะมีการปรับราคาเพิ่มนะครับ ถ้าใครกำลังมองหาที่รับบริการเสริมหน้าผากนะครับ ด้วยเพจซิลิโคน ก็สามารถทักมาปรึกษาได้นะครับ เราเป็นซิลิโคนสำเร็จรูปนะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของ ถ้าบางท่านที่มีกำลังนะครับ แล้วอยากได้ความ เป็นเฉพาะตัวนะครับ ก็สามารถเลือกในรูปแบบหล่อได้นะครับ แล้วก็หรือบางท่านที่มีปัญหาจากที่อื่นอยากได้แบบ ซี ที สแกนเลยนะครับ เราก็มีบริการให้ แล้วก็ส่งไปโมที่เกาหลี แล้วก็นัดมารับบริการได้นะครับ ไงฝากไลค์ฝากแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณมากจ้าน้องตอง เดี๋ยวว่าไงเที่ยวให้สนุกนะ
ค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ